สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับคลิปนี้เดี๋ยวมาดูกันในรถ CX-3 กันบ้างนะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นปัญหาที่ลูกค้าเจอกันบ่อยๆก็คือลูกปืนล้อดังนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูตัวอย่างแล้วกันแล้วก็มาดูว่า CX-3 คันนี้ service อะไรกันบ้าง ก็ตอนนี้อยู่กับช่างกี้ของผมนะฮะในส่วนของลูกปืนล้อตอนนี้ช่างกี้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะลูกปืนล้อ
เปลี่ยนแล้วครับ ถอดออกมาแล้วครับ
นี่อ่ะช่างกี้
เนี่ยครับ
test ให้ดูหน่อยว่ามันสะดุดยังไงบ้างเนี่ย
เนี่ยครับ เสียงกุ๊กกุ๊กกุ๊ก
เดี๋ยวผมเอาไมค์เข้าไปใกล้ให้นะครับนี่ สวัสดีครับคุณลูกปืนไม่ทราบว่ามีเสียงไหมครับ ฮัลโหลพี่ดังมากเลย
เนี่ยครับ
โง่ชัดเลยนะฮะ ก็ ลูกปืนล้อ CX-3 เสียกันบ่อยแล้วก็ส่วนใหญ่เจอด้านหลังนะกี้นะ
ใช่ครับส่วนมากเจอคู่หลังครับ เสียไล่เลี่ยกันเลยครับ
มีทั้งเปลี่ยนข้างเดียวไปแล้วสักพักก็เสียอีกข้างหนึ่งตามมีทั้งเสียคู่เลยก็มี นะครับก็อย่างคันนี้คันนี้เปลี่ยนข้างเดียว
ใช่ครับ
คันนี้ไมล์แสนหนึ่งหมื่นกิโลเมตรโดยประมาณ นะครับแล้วก็วันนี้ลูกค้า service เพิ่มเติมกันด้วยในส่วนของ
ผ้าเบรกครับ
ผ้าเบรกนะครับแล้วก็มีอย่างอื่นด้วยเดี๋ยวผมพาไปชมกันแล้วก็ลูกปืนวันนี้ลูกค้าเลือกเป็นของแท้นะ เป็นงานแท้งานแท้
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ครับ
ก็แล้วแต่ลูกค้าครับที่ร้านมีให้เลือกทั้งตัวแท้หรือว่าจะเป็นตัวเทียบก็ได้นะฮะก็เดี๋ยวพาไปดูกันในส่วนอื่นนะครับ มาดูกันอีกข้างหนึ่งนะครับนี่น้องหมูกำลังจัดการในส่วนของผ้าเบรกเหมือนกัน นะฮะคราวนี้ก็ลูกค้าใส่เป็น จานขยายมานะครับแต่จับคู่กับปั๊มเดิมแล้วก็วันนี้ลูกค้าเลือกผ้าเบรก ก็ใส่เป็น ที อาร์ ดับเบิลยู เหมือนเดิมนะครับนี่ ตัวนี้เป็นเบรกมือธรรมดานะครับก็ ยังง่ายนะฮะถ้าเป็นตัวเบรกมือไฟฟ้าเนี่ยในด้านหลังก็ต้องเข้า service mode นะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวอุปกรณ์จะเสียหายได้เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันต่อครับ ด้านหน้าเนี่ยวันนี้มีในส่วนของน้ำมันเครื่อง นะครับลูกค้าก็ใช้เป็นตัวกัฟนะครับ แล้วก็ในส่วนของน้ำมันเบรก ก็เป็น ดอทสี่ อี เอส พี นะ เดี๋ยวน้องๆเขากำลังจะไล่หรือว่าไล่ไปแล้วเนี่ยยังไม่เสร็จมั้งไล่เบรกยัง อ่าเดี๋ยวกำลังจะไล่นะครับในส่วนของน้ำมันเบรกแล้วก็เพิ่มเติมกันในส่วนของ ท่อ ท่ออากาศเนี่ยท่อแดงตัวนี้เนี่ย CX-3 เนี่ยที่เป็น สองจุดศูนย์ เบนซินนะครับ ถ้าใครสนใจใช้กันอยู่ อยากได้อัตราเร่งที่ดีขึ้นนะครับในรอบ กลางๆถึงบนๆนะขับแล้วแตกต่างเลยนะครับ ก็ มาติดตั้งได้นะครับตัวนี้ใช้เวลาไม่นานครับในการเปลี่ยนหรือว่าจะสั่งไปเปลี่ยนเองก็ได้นะครับตัวนี้เขาเรียกว่าท่อแดงแต่จริงๆมันเป็นท่อซิลิโคนแหละ แล้วก็คุณสมบัติถ้าเทียบกันกับท่อเดิมแล้วเนี่ยมันจะมีความโตมากกว่านะครับ นี่ครับเอามาเทียบกันกับท่อเดิมให้ดูเลย จะสังเกตว่าท่อเดิมมันจะมีลักษณะเป็นย่นๆนะครับทีนี้ไอ้ความย่นของเขาเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับ ข้างในเนี่ย เอ่อมันจะมี รูที่เล็กกว่าเห็นไหม นะครับเพราะรอยย่นนะฮะแล้วทำให้อากาศเนี่ยมันไหลไม่สะดวกนะครับแต่พอเราเปลี่ยนเป็นท่อลักษณะตรงแบบนี้เนี่ยอากาศก็จะไหลได้เต็มที่โฟลว์ได้เต็มที่กว่าก็ทำให้อัตราเร่งมันได้ต่อเนื่องกว่านะครับซึ่งพิสูจน์มาแล้วแล้วกันในหลายๆคลิป ถามว่าแตกต่างกันแบบหลังติดเบาะเลยไหมไม่ถึงขนาดนั้นแต่ลูกค้าสัมผัสได้แน่นอนแล้วก็ราคา หลักพันนะครับแต่คุณภาพที่ได้กลับไปเนี่ยคุ้มราคาแน่นอนนะฮะแล้วก็คันนี้ก็ service ในส่วนอื่นๆเช็คทั่วไปด้วยเหมือนกันก็ฝากไว้แล้วกันสำหรับ CX-3 ปัญหาที่เจอบ่อยนะครับก็จะเป็นลูกปืนล้อหลังแล้วกันส่วนอื่นๆเนี่ย ก็ไม่ค่อยเจออะไรนะครับ service ทั่วไป นะฮะ นี่ให้ดูอีกครั้งหนึ่งสีตัวนี้เป็นเขาเรียกสีขาว สีขาวมุกหรือว่าสีขาวนมน่าจะสีขาวนมนะตัวนี้ นะฮะคันนี้ใส่สตรัทปรับเกลียวด้วยแล้วก็โหลดถ้าเกิดใครสนใจที่ร้านก็มีนะครับของ คีดูเรซซิ่งนะฮะ นี่ครับ ส่วนปลายท่อ ถ้าอยากได้แบบ นี้เป็นท่อคาร์บอนออกมาแบบนี้ก็ติดต่อได้ที่ร้านก็มีเหมือนกัน นะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันเนอะกับ ลูกปืนล้อที่เป็นปัญหาที่เจอกันบ่อยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในตอนต่อไปนะฮะขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ